ข้าผู้อยู่เหนือคนทั้งปวง ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบ
ออก เออ พวกเราจะทำยังไงกันดี พวกเราอ่ะควรจะไปช่วยพวกเขาไหม เออ ยายไปเชียนอี้เนี่ยสามารถจัดการกับจอมยุทธอมตะแห่งปัตตภีถึงสองคนได้ในเวลาเดียวกัน ข้าเกรงว่าพวกเราจะต้องมาคิดกันใหม่ว่าพวกเราควรจะเลือกอยู่ฝ่ายไหนกันดี เออเออ รูปปั้นแกะสลักพวกนี้เนี่ยถูกแกะสลักขึ้นด้วยฝีมือของท่านหญิงบูในตอนที่ท่านชายอ่ะกำลังสอนนางให้แกะสลัก มันมีความพยายามและก็ความรักในศิลปะของท่านผู้นั้นน่ะซ่อนอยู่ข้างใน ข้าไม่มีทางยอมให้เจ้าเอามันไปหรอกนะ อะอะไรนะ เจ้ารูปปั้นแกะสลักนี่มัน แตกออกอย่างนั้นหรอ อะฮะ พลังงานแบบนี้นี่มัน ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มันไม่ใช่พลังงานแบบที่เคยมีอยู่ในแคว้นเซียนเจียง และมันก็ไม่ใช่พลังงานที่เคยมีอยู่ในดินแดนต่างมิติด้วย
ท่านเทพธิดา ให้ข้าเป็นคนจัดการเขาเอง ฮ่า อ๋อหอ อ๋อโอ้โอ้โหย
อะฮะ
อ๋อหอ
เจ้า คอยตามข้ามาให้ดีๆล่ะ
โอ้โห ตายซะเถอะ อะแอ
อ๋อ ช่างแข็งแกร่งจริงๆ ถ้าพวกเรารู้ล่วงหน้ามาก่อนว่ารูปปั้นแกะสลักที่คนผู้นั้นที่อยู่ในสำนักชิงนิวเนี่ยทิ้งไว้ให้จะแข็งแกร่งขนาดนี้ พวกเราคงไม่ลังเลที่จะเลือกไปเข้าข้างฝ่ายเขาหรอก
เจ้าอะเสียใจตอนนี้ก็สายไปซะแล้ว เมื่อตะกี้ไปเชียนอี้พยายามจะฆ่าเย่เหน่งและก็ลูกสาวของเขา แต่ว่าพวกเราอ่ะกลับไม่ยื่นมือเข้าไปช่วย
และตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์ที่พวกเราจะโผล่เข้าไปช่วยเขา
อ๋อ นี่คือพลังของท่านผู้นั้นอย่างนั้นเหรอ
ข้าไม่อยากเชื่อเลย ว่าพลังของรูปปั้นแกะสลักแค่เพียงตัวเดียวเนี่ย จะสามารถจัดการไปเชียนอี้ แล้วก็ผู้อาวุโสอีกสองคนได้ง่ายๆ ข้าไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมไปเชียนอี้เนี่ย ถึงไม่อยู่ในสายตาของท่านผู้นั้น
ไม่ใช่สิ เนี่ยไม่ใช่พลังของท่านผู้นั้นหรอก ถ้าจะพูดให้ถูก เนี่ยเป็นแค่พลังของท่านหญิงหวูเท่านั้นเอง
อะฮะ
ลูกศิษย์ของท่านผู้นั้นที่ถูกสั่งสอนเพียงแค่ครึ่งเดือน แต่ว่ารูปปั้นแกะสลักของเขากลับมีพลังมากมายถึงขนาดนี้ และถ้ารูปปั้นแกะสลักที่ถูกท่านผู้นั้นแกะสลักขึ้นด้วยตัวเองเนี่ย มันจะยิ่งแข็งแกร่งขนาดไหนกันนะ
ฮ่า ช่างมีพลังที่แข็งแกร่งดีจริงๆ น่าสนใจนะ ในการสังหารเจ้า ข้าคงจะต้องใช้แต่วิทยายุทธอมตะเท่านั้นสินะ วิทยายุทธน้ำแข็งแห่งสวงสวรรค์ อัคคีแห่งสวงสวรรค์ แล้วก็วายุแห่งสวงสวรรค์
แย่แล้ว รีบหนีเร็ว อ๋อ พลังงานที่มากมายแบบนี้ นี่นางคิดจะทำลายเมืองทั้งเมืองเลยอย่างนั้นเหรอ
เจ้ารูปปั้นแกะสลักกระจอกกระจอก คอยดูข้าจัดการทำลายเจ้าให้เป็นชิ้นๆอะฮะ พลังงานมัน ถูกดูดเข้าไปอย่างนั้นเหรอ
ฮ่า ลูกบอลเกงกิเฮ้ยไม่ใช่ กระสุนลูกบอลไกอา
อะเฮ้ย นี่มันเป็นไปไม่ได้ ท่านแม่ พลุสวยจังเลยค่ะ
อ๋อ ไปเชียนอี้ที่แข็งแกร่งที่แม้แต่สุดยอดจอมยุทธในแคว้นทะเลเหนือเนี่ยต่างหวั่นเกรง
กลับถูกทำลาย ง่ายๆแบบนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ คนที่ออกมาจากรูปปั้นแกะสลักนั่นน่ะออกมาเพียงแค่แป๊บเดียวเอง เสร็จแล้วเขาก็สังหารไปเชียนอี้ในทันทีเลยอย่างนั้นเหรอ และตลอดเวลาที่เขาต่อสู้กัน เขาใช้กระบวนท่าเพียงแค่สองอย่างเท่านั้นเอง
อะฮะ
อ๋อ ฮอคนที่จัดการไปเชียนอี้เมื่อกี้ กลับกลายเป็นรูปปั้นแกะสลักเหมือนเดิมแล้ว
แต่ยังไงก็ตาม พลังงานที่อยู่ในรูปปั้นแกะสลักเนี่ย ดูเหมือนว่าจะถดถอยลงนะ ดูเหมือนว่า หายนะครั้งนี้เนี่ยจะจบลงแล้วนะ
ข้าไม่คิดมาก่อนเลย ว่าไปเชียนอี้ที่ไม่มีใครสามารถจัดการได้เนี่ย จะตายง่ายๆแบบนี้ มันรู้สึกอย่างกับว่าพวกเราเพิ่งผ่านขุมนรกมาอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย นี่เมื่อกี้ข้า ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าข้าจะถูกสังหารจริงๆ เฮ้ย เจ้าของรูปปั้นแกะสลักนั่น ข้าไม่มีวันอภัยให้เจ้าแน่
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ